พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานะคะ วันนี้ป้าปอจะมาบอกคุณสมบัติของภรรยาที่ดี 13 ประการนะคะ มาดูกันว่าคุณนะมีกี่ข้อกันนะ คนที่กำลังคิดจะแต่งงานมา checklist กันนะคะว่าคุณมีคุณสมบัติกี่ข้อที่จะเป็นภรรยาที่ดี การแต่งงานไม่ใช่เรื่อง happy ending แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของแบบทดสอบก็ได้นะคะ ต่อไปนี้ก็คือ 13 ข้อนะคะ 13 ข้อที่เป็นคุณสมบัติของภรรยาที่ดีนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ คุณจะต้องมีความงามจากภายในนะคะ ความงามจากภายในเป็นยังไงล่ะ ก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดี มีนิสัยอ่อนโยน พูดจาดีมีเหตุผล มีความสามารถในการสร้างบรรยากาศเก่ง ทำให้คนรอบข้างสามารถหัวเราะได้อารมณ์ดีได้ แบบนี้ก็คือคุณมีความงามจากภายในแล้วนะคะ อันที่สองก็คือคุณจะต้องรักคนของคุณนะคะ รักสามีของคุณนะคะ อย่างสุดหัวใจเลย ความสัมพันธ์ที่ดีก็มาจากความรักความหวังดีต่อกันนะคะ ความรักมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่หากคุณเอาใจใส่คุณสามี คุณสามีก็เอาใจใส่คุณเสมอ แบบนี้ก็คือความรักยังคงอยู่กับเรานะคะ ถึงจะจืดจะจางไปบ้าง แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือเรายังรักกัน อันที่สามนะคะ คุณจะต้องให้กำลังใจสามีเสมอ หนุ่มๆเขาก็จะมีกำลังใจนะคะ ถ้าหากว่ามีสาวคนข้างๆ โดยเฉพาะภรรยาคนสวยให้กำลังใจตลอดเวลา ความสำเร็จของผู้ชายหลายๆ คนก็มาจากภรรยาทั้งนั้นนะคะ ภรรยาผู้อยู่เบื้องหลัง ภรรยาผู้ชื่นชมตลอดเวลา เรื่องที่4นะคะ คุณก็จะต้องรักคนที่สามีคุณรัก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนของเขา ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ที่เราจะรักใครสักคนที่คล้ายๆกับแฟนเรา คนที่แฟนเราชอบ ถ้าหากว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ สามีของคุณก็จะมีความสุข ตัวคุณเองก็มีความสุขด้วย แล้วเขาก็จะมีความคาดหวังว่าคุณนี่แหละ คือแม่ที่ดีที่สุดของลูกของเขา เพราะว่าคุณทำให้เขาสบายใจตั้งแต่ตอนนี้เลย ข้อที่5นะคะ คุณจะต้องทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของสามี ยังไงนั่นเหรอคะ ก็คือไม่ว่าเขาจะมีความทุกข์ ไม่ว่าเขาจะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่ๆ คุณก็จะมีส่วนร่วมกับเขาอยู่เสมอ เขาน่ะสามารถที่จะมาเล่าทุกเรื่องให้คุณฟังได้อย่างสบายใจ โดยไม่ปิดบัง ผู้หญิงที่รู้ว่าสามีชอบอะไรไม่ชอบอะไร แถมยังรู้ไปถึงครอบครัวของสามีด้วย ถือเป็นภรรยาในฝันของผู้ชายเลยใช่ไหมคะ ถูกไหมคะคุณผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงป้าปอบอกได้นะคะ ใช่เลย เรื่องที่ 6 ก็คือคุณสามารถทำให้สามีของคุณเป็นคนที่ดีขึ้นได้ค่ะ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม คุณก็จะยังคงอยู่ และคอยประคับประคองให้สามีคุณลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทันทีที่เขาลุกขึ้นมาได้ แล้วก็เข้มแข็งกว่าเดิม คุณก็คือคนที่ดีที่สุดของเขาเลยนะคะ เรื่องที่ 7 นะคะ คุณก็สร้างความคาดหวังให้สามีของคุณบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆ ช่วยเขามองปัญหา ช่วยเขามองโลกในพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ซึ่งบางทีเขาอาจจะกำลังอ่อนแอ คิดอะไรไม่ออก แต่คุณนั่นแหละค่ะ คือคนสำคัญที่จะเคียงข้างเขา จูงมือเขาไป แล้วก็ไม่คาดหวังว่าเขาเท่านั้นที่จะเป็นคนดูแลคุณ คุณก็สามารถดูแลเขาได้ แบบนี้ประทับใจเลยนะคะ เรื่องที่ 8 นะคะ คุณนะคะ สามารถเป็นเพื่อนเที่ยวกับสามีได้ทุกที่เลย พร้อมเสมอ ไม่เคยต้องคิด ไม่เคยต้องสงสัยว่าต่อไปนี้เขาจะอยู่กับใคร เพราะว่าถ้ามีคุณเขาสามารถมีคำตอบได้ทุกเรื่อง เที่ยวด้วยกันได้ เล่นตลกโปกฮาหยอกล้อกันได้ ไม่มีวันเบื่อไปไหนไปกัน หลั่นล้าไปด้วยกันได้ทุกเรื่องเลย แบบนี้คงดีมากเลยนะคะ เรื่องที่ 9 นะคะ คุณก็จะต้องเชื่อใจสามีให้มากๆ ความเชื่อใจไม่ได้เกิดกันง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำให้สามีคุณเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ ยิ่งทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณได้มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งซื่อสัตย์ต่อคุณ อันนี้ทุกคนก็อยากให้มีใช่ไหมคะ เรื่องที่ 10 นะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อย ถึงไม่อร่อยทุกเมนู แต่ว่าก็ต้องมีเมนูชูโรงอยู่อันนึงนะคะ ไม่มีใครที่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ถึงทำไม่อร่อย แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำใส่ใจเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราก็ทำอร่อยเองนะคะ เราก็ปรับปรุงว่าเขาชอบเผ็ดนะ ชอบหวานนะ แบบนี้เราก็ปรับปรุงไปนะคะ ไม่ต้องอร่อยขนาดเป็นเจ้าของร้านอาหารก็ได้ แต่ว่าเรานะคะ มีทั้งความสดความใหม่ แล้วก็มีใจ มันมีความรักความผูกพันอยู่ในนั้น งัดมาใช้เลยนะคะ ฝึกปรือไป สิ่งไหนที่เขาชอบ เขาอาจจะทำให้คุณลอง ต่อไปคุณก็ทำให้เขานะคะ เริ่มเรียนรู้ได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเมนูชูโรง เรื่องที่ 11 นะคะ คุณจะต้องมีความอดทน ไม่เป็นคนอารมณ์เสีย ไม่เป็นคนฉุนเฉียว ถ้าหากว่าคุณเป็นภรรยาที่ใจเย็น อดทน ระงับอารมณ์ตัวเองได้ดี บอกเลยว่าสามีของคุณนะคะ โชคดีมากเลย ได้ผู้หญิงที่ดีไปเป็นภรรยา ก็ให้รักษาสิ่งดีๆนี้ไว้นะคะ เรื่องที่ 12 คุณก็ต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะด้วยนะคะ วุฒิภาวะเป็นยังไง ก็คือมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ เมื่อต้องเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน คุณต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ไม่ใช่งองแงงหรือว่าโมโหสุดโต่งหรือว่างอนสุดฤทธิ์ เพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะกำลังล้มละลายทางความรู้สึก คุณจะต้องยืนหยัดแทนเขาให้ได้ แบบนี้เขาก็รู้สึกมีที่พึ่ง มีที่ยึดเหนี่ยว คงดีไม่น้อยเลยนะคะ เรื่องที่ 13 นะคะ คุณต้องเป็นคนที่รู้จักให้อภัย ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีความผิด ไม่มีใครดีไปซะหมดทุกอย่าง คนที่ไม่มีความผิดก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ดังนั้นก็อย่าเที่ยวค้นหาเลยนะคะว่าทำไมคุณทำผิดแล้วผิดเล่า ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นเรื่องเก่า เมื่อชาติที่แล้ว เคลียร์กันไปจบแล้ว แต่คุณก็ยังเอามากล่าว ไม่สิ้นไม่สุดสักที คุณจงเป็นคนที่รู้จักแยกแยะนะคะ ให้อภัยเถอะค่ะ มันผ่านมาแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ มันผิดไปแล้ว ก็อย่าได้เอามาเป็นอารมณ์อีกเลยนะคะ ไม่ใช่คอยดึงแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาพูดไม่รู้จักหยุด ถ้าหากว่าคุณกำจัดสิ่งนี้ออกไปได้ คุณก็จะเป็นภรรยาที่ดีของเขาเลยนะคะ ไปไหนไม่รอดแน่ๆ ไปไหนก็ต้องรีบกลับบ้าน ถ้าหากคุณเป็นภรรยาคนนี้นะคะ สามีก็จะตกหลุมรักคุณแน่นอน รับรองเลย สามีจะต้องรักคุณทุกวันนะคะ เป็นยังไงคะคุณผู้หญิงทั้งหลาย ได้กี่ข้อคะ ใน 13 ข้อนี้ ก็คงมีโดนเราบ้างเลยนะ ถ้าหากว่าใครมีเกิน 10 ข้อนี่ถือว่าเป็นภรรยาที่ดี ใครได้คุณไปเป็นภรรยาถือว่าเขาโชคดีมากเลยนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ปรับปรุงได้ค่ะ เรารู้แล้วเราก็ค่อยๆปรับปรุงไปนะคะ อาจจะไม่ได้ในทันใด แต่ความตั้งใจของเราทำให้เราชนะทุกสิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ